มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้นะคะ กินดีมีสุขค่ะ กินดีมีสุขคืออะไรคะ ก็คืออาหารดีที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
อาหารห้าหมู่นะคะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะเด็กๆ และหมู่ที่หนึ่งนะคะ โปรตีน ได้จากเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ นม ไข่ และถั่วต่างๆค่ะเด็กๆ หมู่ที่สองนะคะ คาร์โบไฮเดรต ได้จาก ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือกและมันค่ะ หมู่ที่สามนะคะ เกลือแร่ ได้จากผักใบสีเขียวค่ะ ผักสีเหลือง เช่น ฟักทอง ผักบุ้ง แครอท คะน้า และหมู่ที่สี่นะคะ เป็นวิตามินค่ะ ได้จากผลไม้ชนิดต่างๆนะคะเด็กๆ เช่น ฝรั่ง แอปเปิ้ล กล้วย และแก้วมังกรเป็นต้นค่ะ และหมู่ที่ห้านะคะ เป็นไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ค่ะ เช่นนะคะ น้ำมันหมูนะคะ เป็นไขมันที่ได้จากสัตว์ค่ะ น้ำมันปาล์มและน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เป็นไขมันที่ได้จากพืชค่ะเด็กๆ และสิ่งที่สำคัญนะคะเด็กๆ ที่จะทำให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คือสิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยกันนะคะ ก็คือการออกกำลังกายนะคะ อย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำมากๆ และพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะเด็กๆ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราเลยนะคะเด็กๆ เช่น น้ำอัดลม ลูกกวาด อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ เช่น เฟรนช์ฟราย แฮมเบอร์เกอร์ อาหารทอดทุกชนิดเป็นต้นค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นั้นมีอาหารชนิดใดบ้าง และเด็กๆคะ เวลาที่เด็กๆจะรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือก่อนทุกครั้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอันต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้พบกับครูอันในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ